ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับผมตามที่ได้ให้สัญญาไว้ครับผม ตัวนี้เป็นตัว Gen ห้า ครับ นี่ครับ สวยๆครับ ตรงมุมไม่ไม่มีริ้วรอยเลยครับ สวยๆอยู่ ตัวนี้แบตเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยครับผม ที่บอกว่าแบตเพิ่งเปลี่ยนก็คือผมเป็นคนเปลี่ยนเองครับ ตอนผมได้มาก็คือแบตอ่ะ มันจะสุขภาพอ่ะมันต่ำกว่า ห้าสิบ แล้ว ซึ่งถือว่ามันอันนี้แหละ ถือว่าพีคแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้ว ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแบตนี่ครับ ตามมุมสวยๆ แต่ว่าตำหนิมีนิดนึงครับผม นี่ครับ มีสีลอกนิดนึง เพราะว่าตอนเปลี่ยนอ่ะ มันต้องยก มันต้องยกจอทัชสกรีนออกมาครับ ตรงนี้มันก็เลยสีมันก็เลยหลุดนิดนึง สีร่อน มันเป็นสีของ มันเป็นของสีขอบจอขอบทัชสกรีนข้างในครับ ด้านใน ไม่ใช่ด้านนอก เห็นไหมครับ สีมันเลยลอก เหมือนมันโดนกาว มันก็เลยร่อนร่วนร่อนหลุดออกมา ก็คือไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้มีผลอะไร ขอบเขิบจอสวยครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Gen ห้า ครับผม เป็น Apple เอ เก้า ครับผม ซี พี ยู เขา แรม สอง แล้วก็ รอม สามสิบสอง ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมปิดที่นี่ก่อน อ่ะ โอเค ตัวนี้จอยังสวยๆเลยครับ ขาวๆนะครับ สวยๆเลย จอไม่ด่างไม่อะไรเลย จอถือว่าดี ซึ่งตอนที่ผมเอามาเดิมๆทุกอย่าง ไม่มีการซ่อมไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าตอนผมได้มา แบตมันประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะหมายถึงสุขภาพอะผมเอาไปต่อกับแอปที่อยู่ในคอมอะมันเช็คได้ต่ำกว่า ห้าสิบ มันก็เลยไม่เหมาะและไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปใช้แล้ว ซึ่งมันก็จะมันก็จะหมดเร็ว อ่ะ โอเค ผมก็เลยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้หายห่วงครับ สเปค เหลือๆ นี่ครับ เหมือนเดิม สแกนนิ้วได้ปกติครับผม ใช้ได้ดีทุกอย่างเลย แบตตอนนี้แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตถือว่าดีมาก ดีกว่าตัว Gen เจ็ด ที่ผมเอามาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ ตัว Gen เจ็ด ตัวนั้นแบตจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม ตัวนั้นก็คือได้มาก็คือเขาเปลี่ยน เจ้าของเขาเปลี่ยนมาแล้ว ส่วนตัวนี้คือได้มาเดิมๆ เจ้าของยังไม่ได้เปลี่ยน ผมเป็นคนเปลี่ยนเอง นี่ครับ ด้านหลังสวยๆ เห็นไหมครับ สวยๆเลย นี่ครับ สวยๆ เนี่ยสังเกตจะมีเหมือนชื่อ ชื่อเขา เขายิงเลเซอร์มานะเหมือนชื่อเจ้าของเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ก็คือได้มาแบบนี้ครับ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีรอยอะไรสวยๆอยู่ ถามว่ายังน่าใช้ไหมก็ยังน่าใช้นะครับ เนี่ยก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุของเขาแต่โดยรวมองค์รวมก็คือยังค่อนข้างสวยนะ อ่า ยังค่อนข้างสวย เพราะว่าตัวนี้ยังรองรับ ตัว iOS สิบหกเลยครับเขาจะเห็นได้ข่าวเขาจะปล่อยวันที่ยี่สิบห้านะยี่สิบห้าตุลาเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยยังรองรับอยู่ยังอัพ iOS สิบหก ได้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วหายห่วง แต่ก็อาจจะยังต้องดูก่อนว่าถ้าอัพแล้วอะมันจะมีมันมีปัญหาอะไรไหมมีบั๊กอะไรหรือเปล่าก็อาจจะยังรอสถานการณ์ก่อน แต่ถามว่าตอนนี้สเปคของเขาอะยังค่อนข้างโอเคนะถ้าใช้ในกลุ่มของแบบ standard ไม่ได้แบบเน้นแรงเน้นลื่นเปิดโปรแกรมเยอะแยะอะไรถามว่ายังน่าเล่นไหม ซี พี ยู ตัวนี้ยังถือว่าโอเคนะยังถือว่ายังอยู่ในกลุ่มของ ตระกูลพวกแบบ Air สอง iPad Air สอง ตัว Air สอง ก็คือจะเป็น ซี พี ยู แปด เอ แปด เอ็กซ์ ซึ่งก็จะสเปคก็จะพอๆกับตัวนี้ที่เป็น เอ เก้า ก็จะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยก็จะแบบอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน แล้วก็แรมสองยังถือว่าโอเคครับยังถือว่าน่าใช้ ยังดีกว่าถ้าถ้าเกิดตัวนี้เทียบกับพวกตระกูล Air ก็จะอยู่ประมาณ พอฟัดพอเหวี่ยงกับ Air สอง ที่ Air สอง เขาเหนือกว่าคือในส่วนของจอแล้วก็ความบางของเครื่องแล้วก็จอดีกว่าเท่านั้นเองนอกนั้นก็พอพอฟัดพอเหวี่ยงกันมากกว่า แต่ถ้าเอาไปเทียบกับ Air หนึ่ง ตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้สเปคดีกว่า Air หนึ่ง เพราะ Air หนึ่ง อ่ะเป็น ซี พี ยู Apple เอ เจ็ด แรมจะเป็นแค่กิกเดียวจะเปิดอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่ากับตัวนี้แล้วแถม iOS อัพได้สูงสุดแค่ สิบสองจุดห้า นะครับ Air หนึ่ง นะ ส่วนนี้ตัวเนี้ยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเป็น สิบห้า เนี่ยครับ เป็น สิบห้าจุดเจ็ด นะครับรออัพ สิบหก อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องห่วงว่า ได้อัพไปแล้วสบายๆแน่นอนตั้งแต่ก็คือถือว่า Apple เขายังไม่ทอดทิ้งนะ ไม่ทอดทิ้ง Gen ห้า นะครับเพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าตัวที่ได้อัพไปก็คือตั้งแต่ Gen หก ขึ้นไป Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด ขึ้นไปเพราะ Gen Gen หก อ่ะ ซี พี ยู จะเป็น Apple เอ สิบ ถูกไหมครับ แต่เขาก็ยังมาเก็บตัว Gen ห้า ให้ได้ไปด้วย ก็ถือว่ายัง ยังโชคดีที่ได้ไป แต่จากที่ผมเคยใช้มาอย่างที่บอกถ้าไม่ได้เน้นเรื่องสเปคมากมายต้องแบบ เอาไปตัดต่อแอปไปตัดต่อโปรแกรมไปตัดต่อวิดีโอสูงๆใช้ performance มากๆอ่ะ ตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้สบาย พื้นฐานทั่วไปเล่นเกมฟังเพลงดูหนังเอาไปเรียนออนไลน์ทำงานเบาๆเอาไปเรียนหนังสือ ได้สบายเพียงแต่ว่า จุดอ่อนของเขาก็คือหนึ่งเขาไม่ได้รองรับ Apple Pencil นะ เขาไม่ได้รองรับคีย์บอร์ด ตัวที่รับรองรับ Apple Pencil เนี่ยก็คือ Gen หก ถูกไหมครับ ส่วนรองรับคีย์บอร์ด ก็คือ Gen เจ็ด เพราะฉะนั้นตัวนี้ Gen ห้า ไม่ได้รองรับทั้งปากกา Apple Pencil และก็คีย์บอร์ดของ Apple เลย แต่ก็สามารถรองรับปากกาทั่วไปได้ ปากกาโนเนมปากกา ทั่วๆไป เพราะฉะนั้นแต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดจะซื้อปากกามาเขียนน่ะ ก็ขอให้ลองดูในร้านสักนิดนึงว่า เขารองรับรุ่นนี้ไหม มันจะมีโมเดลรุ่นโมเดลรองรับอยู่ เพราะฉะนั้น มันจะมีเนี่ยครับ มันจะมีโมเดลที่หลังเครื่องเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น เอ หนึ่งแปดสองสอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะซื้อปากกาเทียมมาใช้ก็ขอให้รองรับ ขอให้ถามร้านสักนิดนึงว่าเขารองรับรุ่นโมเดลแล้วหรือเปล่า ถ้าเขียนว่ารองรับก็คือใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นหายห่วง อ่าเห็นไหมครับ สแกนนิ้วปุ๊บ สบายๆเลย แบตหายห่วง แบตผมเปลี่ยนเองกับมือเลยครับ กล้ารับประกันยืนยันนอนยันนี่ครับ ผมมี ผมมีเนี่ยแบตเก่าให้ดูด้วย อ่า นี่ครับ เพราะผมเป็นคนเปลี่ยนเองกับมือ เห็นไหมครับ นี่คือแบตเดิมของเขาเนี่ยแบตจะเป็นสองจะเป็นสองตัว แบตเขาจะประมาณ แปดพันกว่ามิลลิแอมป์นี่ครับ ขั้วเขาอยู่ตรงนี้ ก็คือตอนเปลี่ยนก็คือต้องยก ใช้ตัว hot gun นะเป่า เป่า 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 แล้วก็เอา เอาพวกบัตร credit card หรือว่าเป็นบัตรพลาสติกอะค่อยๆเลาะออก แต่บังเอิญว่าตรงนี้สีมันเลยลอกไง ผมเอา ตัวในส่วนของพลาสติกอะค่อยๆเลาะเลาะเลาะเงี้ยเลาะเลาะขึ้นมา มันก็เลยหลุดออกมาด้วยตรงเนี้ย ก็เลยเป็นตรงนี้ไป แต่ก็อย่างที่บอกครับไม่ได้มีปัญหาอะไร สีมันลอกจากข้างใน เพราะว่าในส่วนของทัชสกรีนเองอะตรงตรงสีตรงสีขาวๆที่เห็นเนี่ย คือมันเป็นสีที่เขา เป็นเส้นสีของตัวพลาสติก ตรงตรงเป็นกระจกทัชสกรีนข้างในอ่ะมันมีมันจะเป็นเคลือบสีขาวไว้ มันก็เลยร่อนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแบตเนี่ยแบตมันจะอยู่อย่างนี้ แบตมันจะอยู่รูปนี้ อย่ามันจะอยู่ซีกซ้ายนี่ครับ ตัวบอร์ดจะอยู่พาดขวามานะครับ ตัวบอร์ดจะอยู่ฝั่งขวา แล้วก็ แบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรา ยกจอทัชสกรีนเสร็จปุ๊บ ยกออกยกภาพไปทางขวา ก็จะมีน็อตสี่ตัวเป็นน็อตยึด แอล ซี ดี แล้วก็ยกออกมา ก็จะมีสายแพรอยู่ตรงตรงล่างขวา เรายกออกแล้วเราก็ ค่อยๆถอดแบตออกแล้วก็ใส่เข้าไป ก็กระบวนการนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลา ถ้า ถ้ารีบร้อนก็อาจจะทำให้แบบแตกได้ก็ต้องระวัง ซึ่งผมก็ทำ ผมก็เคยทำมาเหมือนกันแหละ ผมก็เคยทำผมเคยเปลี่ยนของพวก Gen หก Gen ห้า เลยมาก็ก็เขาพอมีประสบการณ์อยู่บ้าง แต่ก็ถามว่าอาจก็คืออาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดแบบร้านนะ ไม่ได้เก่งครับ ขนาดแบบเปิดร้านซ่อมขนาดนั้น แต่ก็เคยมีประสบการณ์ทำมา หลายตัวเหมือนกัน แต่ก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าแล้วแต่ตัวนั้นๆนะที่ผมจับมา มันได้สภาพไหนมาได้สภาพแบตต้องเปลี่ยนไหมหรือแบตยังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะถ้าเกิดยังไม่ต่ำกว่าแปดสิบ หรือแย่ๆเลยอ่ะยังไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบอ่ะ ก็ยังถือว่าโอเคยังใช้ได้อยู่แต่ตัวเนี้ยต่ำกว่าห้าสิบสุขภาพต่ำกว่าห้าสิบคือแบบคือมันแย่จริงๆคือต้องต้องเปลี่ยนจริงๆ เพราะไม่งั้นน่ะชาร์จให้เต็มร้อยแล้วก็ฟัง YouTube อ่ะ ไม่ไม่เกินไม่เกินสองลูกสองชั่วโมงหรือไงเนี่ย หมดแล้วดับหมดดับเลย อะไรประมาณนั้นคือค่อนข้างค่อนข้างจะพีคแหละผมก็เลยต้องต้องเปลี่ยนเพราะถามว่า ถ้า คนที่ไม่ได้แบบมีความชำนาญในการเปลี่ยนเองส่งไปร้านได้ไหมได้แต่ก็น่าจะเป็นหลักพันนะเพราะว่าในส่วนของแบตเนี่ยผมสั่งซื้อจากออนไลน์มาก้อนหนึ่งก็ประมาณไม่เกินอย่างพอเกรดดีๆหน่อยก็จะประมาณสี่ร้อยกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย ถ้าเกรดแพงๆขึ้นไปก็อาจจะแบบ เจ็ดแปดร้อยก็มี แต่เกรด ดีขึ้นมาแบบว่าเกรดในเกรดในกลุ่มใช้ได้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทไม่เกินห้าร้อยต่อก้อน บวกลบค่าส่งอ่ะก็ห้าร้อยนิดๆนี่คือเฉพาะราคาค่าแบตนะที่ผมสั่งมา เบ็ดเสร็จห้าร้อยกว่าบาทแล้วก็เปลี่ยนเองก็เลยค่าแรงก็เลยฟรีไปเสียเฉพาะค่า แบตห้าร้อยกว่าบาท แต่ถ้า ไม่มีความชำนาญเอาไปร้าน ก็จะโดนบวกค่าทำ เบ็ดเสร็จก็น่าจะเป็นพันนะแต่พันนิดพันหน่อยหรือพันเท่าไหร่ก็อาจจะต้องไปคุยกันแต่ละร้านนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ฟันธงแต่ผมมีว่า พันหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าที่ผมทำอ่ะมันยากไหมมันก็ไม่ยากและก็ไม่ง่าย ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง ก็ต้องอย่างที่ผมบอกก็ต้องค่อยๆเลาะไปแต่ถ้าใจร้อนแงะแรงก็แตกได้ก็ต้องระวัง พอแงะเสร็จใส่แบตเสร็จตอนที่จะปิด ก็ต้องทำความสะอาดจอเพราะมันจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรที่มันลอยในอากาศมันก็ติดเพราะเวลาที่เราปิดเครื่องอ่ะจอ แอล ซี ดี อ่ะมันก็จะมีสภาพเหมือนกับจอทีวีอ่ะเหมือน เหมือนกับพวกจอ แอล ซี ดี ทีวีที่เราเห็นอ่ะ มันก็มีฝุ่นมีอะไรไปติดได้เพราะถ้าเราไม่เช็ดเราปิดทัชสกรีนไปก็จะเห็นฝุ่นถูกไหมครับ ก็จะเป็นปัญหาได้อีกถูกไหมครับหรือถ้าเป็นรอยนิ้วมือ มือเราไปสัมผัสโดนจอ ปิดปุ๊บก็จะมีรอยนิ้วมือเห็นเพราะฉะนั้นเราจะปิดจะปิดเก็บเข้าไปได้ก็คือหนึ่ง ในส่วนของหน้าจอ แอล ซี ดี ต้องสะอาดและก็ในส่วนของผิวสัมผัสหน้าทัชสกรีนได้หมายถึงว่า หน้าจอของทัชสกรีนด้านในนะต้องสะอาดด้วย ต้องสะอาดทั้งคู่เพื่อเช็ดสะอาดทั้งคู่ก็ปิดนะครับปิดกาวเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดูดูความสนิทนะครับ เนี่ยผมก็ลองดูโอเคแล้วนี่ผมใช้มา สักพักหนึ่งแล้ว อืม ก็โอเคแล้วร้อย สบายๆ ลื่นๆ เฟซไลน์สบายๆไหมครับเนี่ยลื่นๆเลยอยู่ที่เน็ตเลย บังเอิญว่าตัวเนี้ยมันเป็น Wi-Fi ด้วยก็เลย นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะแต่อย่างที่บอกอ่ะผมจับมาก็ผมก็คงจะเลือกไม่ได้หรอกว่ามันจะ ได้ตัวไหนมา อาจจะเป็น Wi-Fi หรืออาจจะเป็นซิมหรือจะหรือยังไงแล้วแต่ก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสว่าจะได้ตัวไหนมาบังเอิญว่าได้ตัวนี้มาในราคาที่มันไม่ได้แรงมากเพราะแบตมันสุขภาพมันน้อยถูกไหมครับแบตมันสุขภาพน้อยกว่าห้าสิบ ผมก็เลยได้เป็นได้มีข้อในการต่อรองกับทางร้านที่ผมไปซื้อไงว่าเอ้ยเนี่ยแบตต้องเปลี่ยนนะ ขอลดราคาหน่อยเขาก็ลดมาให้ เพื่อให้ผมเอามาเปลี่ยนแบตเพราะฉะนั้น ผมก็เอามาเปลี่ยนแบตแล้วผมก็ใช้แล้วผมก็ขายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคนที่ได้จากตัวได้ตัวนี้ไปอ่ะไม่ต้องห่วงแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนผมเปลี่ยนเองกับมือ แต่อย่างที่บอกถ้าสนใจ เหมือนเดิมครับทักมาได้เหมือนเดิมหรือจะเข้าไปดูที่ช่องผมที่เป็น Facebook ก็ได้ผมแปะลิงก์ Facebook ไว้เป็นช่องที่ผมขายอยู่ประจำประจำเลย เข้าไปดูได้จะมีรายการสินค้าเก่าๆเต็มเลย แล้วก็หรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับผมก็จะ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เหมือนเดิม ถ้าสนใจต้องการหาไปใช้งานไม่แพงไม่โดนหลอกไม่ต้องไปร้านเอง ถูกไหมครับ ไม่โดนยำอะไรไม่โดน ไม่โดนนู่นนี่นั่น เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะตัวนี้ถือว่า เดิมๆ ไม่เคยซ่อมอะไรผมแกะออกมาผมเปลี่ยนแต่แบตทัชสกรีนเดิมจอเดิม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับผมก็มาลองเล่นเนี่ยเห็นไหมลูกชายผมก็มาว่าการ์ตูนเล่นเห็นไหมครับ ก็เห็นไหมเต็มเครื่อง <laughs> ผมก็เลยยังไม่ได้ลบเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ผมลงขายผมเปลี่ยนแบตผมใช้งาน test เองกับมือ ว่ามีปัญหาไหมใช้ใช้ไปดับไหมอะไรไหมเห็นไหมครับเนี่ยสเปคก็เนี่ย แรมสองใช่ไหมครับ ซี พี ยู อะไรก็ว่าไปเนี่ย เนี่ยครับ Apple เอ เก้า เห็นไหมครับ เดิมๆสวยๆตัวนี้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หายห่วงถ้าท่านไหน อยากได้ไปใช้งานไม่แพงราคามิตรภาพและก็ เป็นเครื่องที่ไม่โดนยำมาจากร้าน น่าสนใจก็ ทักมาได้ครับผม ส่วนเดี๋ยวราคายังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีว่าจะยังไงจะมารับหรือจะส่งอะไรก็ว่ากันไปครับผมเอาเป็นว่า ถ้าคลิปนี้มีความคิดเห็นว่าผมมารีวิวแล้วมีประโยชน์ยังไงก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจหาของเล่นมาให้เล่นเหมือนเดิม มาแชร์สาระน่ารู้ ว่าการเลือกซื้อประมาณไหนยังไงครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าสนใจทักมา แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมได้อะไรมาเล่นอีกแล้วเดี๋ยวผมจะ มานำเสนอแล้วกันนะครับผมครับผมส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ